เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่แล้วก็ได้เข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกนะครับเป็นเกียรติแล้วก็เป็นกำลังใจอย่างสูงช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่นำเหรียญกษาปณ์มารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าคนที่สนใจในเหรียญเข้ามาศึกษาหาข้อมูลกันนะครับแล้วก็ครูโด่งก็จะนำเขาเรียกว่าราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับเข้ามาพูดมาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งครูโด่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมด้วย คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ2 บาทอีก1เหรียญนะครับนั่นก็คือเหรียญ2 บาทสีทองของในหลวงรัชกาลที่ 9 ปี 2557 นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงพร้อมกับประกาศรับซื้อด้วยนะครับถ้าเกิดใครมีนะครับก็สามารถติดต่อที่โด AC2375 หรือมาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ ครูโด่งก็รับซื้อนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งได้มาส่วนหนึ่งนอกจากจะนำมาเก็บสะสมแล้วส่วนหนึ่งก็จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบข้อมูลกันด้วย คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งบอกได้เลยนะครับใครมีเหรียญ2 บาทปี 2557 ดูให้ดีนะครับเช็คดูให้ดีถ้ามีแบบที่ครูโด่งบอกเนี่ย 1,000 บาทเนี่ยได้นะครับไม่ใช่เป็นเหรียญพระเศียรขวางหรือว่าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญพระเศียรตรง เหรียญ2 บาทนะครับพระเศียรตรง ครูโด่งก็รับซื้อนะครับ แล้วก็ให้ราคามากกว่า 2,000 นะครับจากเมื่อก่อนก็รับซื้ออยู่ 2,000 บาทนะครับตอนนี้ก็ให้มากกว่านะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีการติดต่อมาแต่สำหรับพระเศียรตรงนี่ก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่า ถ้าเป็นเหรียญแท้ๆเนี่ยครูโด่งก็สู้ราคานะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ MTO Make to the Order คือการสั่งทำแล้วนำมาขายเนี่ยครูโด่งขออนุญาตนะครับเพราะว่าครูโด่งไม่นิยมเล่นเหรียญประเภทนั้น เพราะฉะนั้นก็ทำความเข้าใจกันเนาะอย่างที่บอกนะครับคนที่เป็นนักสะสมก็จะมี การเล่นความชอบที่แตกต่างกันเพราะว่ามันอยู่ที่ส่วนตัว สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศตามหานะครับอันดับแรกนะครับเป็นเหรียญปี 2557 บอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องครูโด่งเห็น มาแล้วนะครับว่าลักษณะนี้มีอยู่จริงนะครับมีอยู่จริงถ้าเกิดเพื่อนๆมีเหรียญปี 2557 ลองเช็คดูนะครับโดยเฉพาะด้านก้อยนะครับโดยเฉพาะด้านก้อยเนี่ยคือของครูโด่งเห็นแล้วนะครับแล้วก็ครูโด่งก็มีแล้ว1เหรียญนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นี่ครับ นี่คือเหรียญปี 2555 นะครับที่ครูโด่งมีครูโด่งตามหาปี 2557 นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีปี 2555 จะเสนอขายก็ได้นะครับครูโด่งรับซื้อเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยายให้เห็นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับต้องบอกว่าเหรียญประเภทนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญ Error Coin ของแท้นะครับนี่คือให้ดูตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับเป็นเหรียญปกตินี่เหรียญปกตินะครับครูโด่งให้ดูนะครับประเทศไทย เห็นไหมนี่วัดนะครับวัดสระเกศนะครับ ปี 2557 ครูโด่งเห็นแบบนี้มีแล้วนะครับเป็นลักษณะใกล้เคียงกับแบบนี้เลยเดี๋ยวครูโด่งเอาตัวอย่างให้ดูนะครับนี่เห็นไหม นี่คือเหรียญปั๊มซ้อนนะครับเป็นเหรียญปั๊มซ้อนหรือว่าเหรียญ Error Coin ของแท้นะครับเห็นไหมนี่ครับผม ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีเห็นไหมนี่ตรงนี้ จุดไข่ปลาสองแถว3แถวเลยนะครับที่ออกมานี่ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญ Error Coin ของแท้ ครูโด่งเน้นย้ำเลยแบบนี้ของแท้แน่นอนครับเพราะ ไม่สามารถทำบล็อกขึ้นมาสแตมป์ได้ นี่ครับผมลักษณะนี้ก็คือเกิดจากการสแตมป์ลงมาแล้วเหรียญนี้ไม่หลุดบล็อกนะครับพอไม่หลุดบล็อกเสร็จก็สแตมป์ลงไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นการพลิกเหรียญนะครับ เป็นการกลับของเหรียญ มีหลายคนถามทำไมครูโด่งชอบเล่นเหรียญแบบนี้ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับว่าคือครูโด่งก็เป็นครูสอนดีไซน์แม่พิมพ์นะครับแต่ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องวงการของ กษาปณ์แต่ว่าของครูโด่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของฝากระป๋องอาหารนะครับบรรจุภัณฑ์กระป๋องอาหารซึ่งความละเอียดนี่เป็นไมครอนนะครับครูโด่งเซตงานนี่เป็นไมครอนนะครับเซตแม่พิมพ์เซต tooling นี่เป็นไมครอนเพราะฉะนั้นเหรียญแบบนี้เนี่ยแบบนี้นะครับถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นไมครอนนะครับแต่ความละเอียดก็สูงเพราะฉะนั้นลักษณะงานนี้ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เราก็สามารถดูได้นะครับว่าอันไหนของแท้ของจริงของปลอมนะครับหรือแม้แต่เหรียญหัวหัวก้อยๆเนี่ยครูโด่งก็ดูได้นะครับ สามารถดูได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นนักสะสมนะครับเรา จึงนิยมเหรียญที่เป็นเหรียญของแท้มากกว่า เหรียญนี้นะครับปี 2557 ครูโด่งเห็นมีอยู่ในกลุ่มนะครับแต่ว่าครูโด่งปิดไม่ทัน แล้วเราก็อยากได้แต่ถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ครูโด่งได้นะครับครับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ลองดูนะครับอยากจะบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับ มี อากาศหนาวเข้ามาเนี่ยตอนเช้าก็หนาวบางวันก็ร้อนนะครับก็ดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันช่วงปีใหม่จะไม่สนุกดูแลสุขภาพนะครับเพื่อที่เราจะได้มีเรี่ยวแรงไปดูแลคนอื่นสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.